เยี่ยมมาก งุ้มหน่อย โอ้ วันนี้ไม่อร่อยให้รู้ไป ผัดฉ่าปลาบึก สักหน่อย เห็นเต็มตัวไหมเนี่ย
เห็นเต็มตัว
วันนี้เป็นเมนูผัดฉ่านะแบบ ร้อนแรงร้อนแรง ปลาบึกปลาบึก น้ำมันสักหน่อยหนึ่ง เป็นส่วนท้องนะท้องของปลาบึก เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่ใส่พริกเข้าไป พริก กระเทียม พริกกระเทียม ผัดให้หอมก่อนนะ หอมไป7 บ้าน8 บ้านนะ <laughs> ส่วนท้องเลยนะส่วนท้องของ ปลาบึก เริ่มแล้วเริ่มแล้วโอ้ โอ้โห อ๋อผัดไปเรื่อยๆก่อน ไฟกลางๆ ตัวเด็ดตัวเด็ดน้ำมันคก โอ้ แซ่บ
กะเพราเถื่อน
ต้องเบาๆนะอย่าเป็นคนแรงเดี๋ยวมันเละ ปรุงรสก่อนเลย ผงนัวผงนัวหน่อยนึงแล้วก็ ผง ฟุ้งฟิ้งผงฟุ้งฟิ้งนิดนึง แล้วก็ น้ำปลาน้ำปลา ต่อไปก็ใส่เป็น ซ กระชาย พริก ไทย นี่เว้ย ลืมเด็ดเดี๋ยวหน่อย <laughs> โอ้ หักครึ่งหน่อยยาวไป ใส่เข้าไปเอา โอ้โหดูนะครับนี่ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยไม่อร่อยให้รู้ไปเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บ หนักเครื่องหนักเครื่องโอ้โห ได้ละได้ละ ปิดท้ายเลย ดอกกะเพราหน่อย
โอ้โห เรามัน
ใส่กะเพราหน่อยใส่กะเพราหน่อย
ไม่ใส่แต่ใบตอง
เอา จวด
ดู
ถึงเครื่องครับถึงเครื่อง
ครับอยู่กับพวกพี่ตี
มันไม่มีด้ามนะมันไม่มีด้ามมันเลยหยิบไม่ได้
แล้วแต่แกแล้วสุกแล้วกูไปก่อนแล้วกูไม่รอแล้ว
เรียบร้อย ผัดฉ่าปลาบึก ในตำนานพร้อมเสิร์ฟ โอ้เรียบร้อยผัดฉ่า
เดี๋ยวค้างกระทะเฮีย
เดี๋ยวไปชิมกันครับผม เดี๋ยวมาชิม ผัดฉ่าปลาบึกในตำนาน <laughs> โอ้โหดูดิ นี่ครับ โอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเลย โอ้โหบอกเลยว่า เมนูนี้แบบขอเลยครับสุดยอดนะ สุดยอดจริงๆเมนูนี้ โอ้โห โอ้อร่อยจริงครับ ไว้เจอกันเมนูหน้า